สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS พร้อมพงษ์นะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผม เดินชมภาพบรรยากาศตามสกายวอล์กนะครับผม จาก BTS พร้อมพงษ์ไปยัง เอ็มสเฟียร์นะครับผม โอ้ ทุกคนจุดนี้เขาทำสวยมากเลย ครับ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับผม ทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผมที่มาเที่ยว ที่นี่ ตอนนี้เวลา 6 โมงนะครับผม 6 โมงเย็นทุกคน ดูท้องฟ้าสิจะมืดหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยนะครับผม นี่ฝนตกก็ทำให้รถติดนะครับผม จุดนี้ ตรงบริเวณ เอ็มโพเรียมแล้วก็เอ็มคอเทียนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ โอ้โห รถติดมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามี งานฮาโลวีนไหมทุกคนนะ ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะ นะครับ ข้างล่างทุกคนก็จะมีน้ำพุนะครับผม ตรงสวนเบญจสิริ โอ้ สวยมากเลยทุกคนนี่เขาเปิดไฟแล้วทุกคนข้างบน นะครับ นี่ครับมุมนี้เป็นมุมที่สวยมากๆนะครับผมเราจะมองเห็นห้างเอ็มสเฟียร์ได้อย่าง สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็จะมองเห็นหน้าจอ LED ที่ โฆษณาต่างๆนะครับ สวยจริงๆ โอ้รู้สึกว่าเขาจะมีการ ปรับไฟนะครับผมอยู่ตรงทางเข้าทางเชื่อมของเอ็มสเฟียร์เนี่ย ว้าวจุดนี้ก็จะมีการมาถ่ายรูปกันนะครับผม แต่งตัวเป็นแบบ ผีพยาบาล <laughs> ว้าวสวยมากทุกคนเขาประดับไฟ ตามต้นไม้เนี่ยทุกคน อลังการจริง นะครับ เราจะมาดูตรงทางเชื่อมเข้าไปภายในตัวห้างอีกนะครับผม นี่จุดนี้ก็จะเป็นหน้าจอ LED นะครับผม ที่แบบ ทันสมัยมาก ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างแล้วทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านขายอาหารนะครับผมเป็นเหมือนตลาดนั่นแหละนะครับ เลยครับผม พื้นเปียกเลยทุกคนฝนตก เมื่อกี้เนี่ยฝนตกนะครับ และตอนนี้ก็ยังตกอยู่ตกแบบปรอยๆ ทุกคนจุดนี้มีที่ให้นั่งทานอาหารด้วยทุกคน ตอนกลางคืนนะครับแถวนี้ก็ คึกคักดีครับผมเพราะว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่เยอะเยอะมากเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไป อโศกครับผมมา เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูภาพบรรยากาศ ตามฟุตบาทนะจากนี้ไปอโศกนะครับว่านักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดไหนนะครับ แถวนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่า ประดับไฟนะครับผมแต่ปกติแล้วเขาจะประดับไฟตามต้นไม้นะครับผม ซึ่งจะสวยมากๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเดินไม่ขาดสายเลยทุกคน สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเอเชียจริงๆทุกคน นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากๆ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นนักท่องเที่ยวเขาเดินไม่ขาดสายเลยทุกคน แถวนี้ ผมอยากให้ทาง เจ้าหน้าที่แบบ รับผิดชอบนะครับผมเรื่องการท่องเที่ยวอยากให้แบบประดับไฟตามต้นเนี่ยตามต้นไม้แบบเนี้ยนะครับผม ช่วงนี้แหละช่วงประมาณสักเดือน11นี่นะครับผมนะ น่าจะแบบนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะมากๆเลยแหละนะครับผม น่าจะมาเที่ยวเยอะครับ โอ้ รถติดมากทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นแยกอโศกแล้วนะครับผม แถวนี้คึกคักมากมีแต่แบบ ร้านอาหารนะทุกคนร้านอาหารเยอะนะครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวเต็มทุกร้านเลย ถึงแล้วครับผมตอนนี้ผมถึงแยก อโศกมนตรีแล้วนะครับ เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ